ว่ากันว่าลิฟต์นี้เป็นลิฟต์มรณะที่มีอาถรรพ์ใครเข้าออกมักจะมีอันเป็นไป แบบนี้ไง เอาเอ้ย ม <laughs> นุษย์ เฮ้ยอุ้ยเกือบตาย ทำไมเจ้ามนุษย์ไม่เชื่อคุณรูจิตสัมผัสล่ะฮะ ผมคือคุณรูไงเจ้ามนุษย์ เฮ้ยมีคนขับรถเทสลา นายไปไหน นาย <laughs> ทำไมนายไปขับรถเทสลา เอ้าคนนี่หว่า เอาเลยครับสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาพบกับพี่ก็อดซิลล่าคนใหม่จ้าเรานี่มันไปเอ้ย <laughs> ไอตัวนี้มันไปตีก็อดซิลล่า RP มันปรับใหม่นะครับเป็น Royal Pass ซีซั่นที่อันนี้ซีซั่นที่เท่าไหร่ละ18 18หรือ19ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วแต่มันมีแค่เลเวล50นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า RP มันจะมาทุกเดือนวันนี้นะครับผมจะไปเติมให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่า RP ใหม่แบบใหม่เลเวล50เนี่ยใช้ UC เท่าไหร่ละกันนะครับซึ่งเราก็ได้เลือกที่จะเติมกับบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเติมง่ายๆคุ้มปลอดภัยนะครับใช้แค่เลข ID เท่านั้น แอดไลน์ไปที่แอดวิสานะครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือใครจะทักไปที่เพจก็ได้นะไปตามนี้แล้วกันก่อนอื่นเลยให้เราอัปเกรดนี่ Royal Pass ผมจะอัปเกรดเป็น Elite Pass Plus เนี่ยก็จะใช้ 960 UC ถูกลงนะก็เพราะว่ามันเหลือแค่50 เลเวลนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคผมลองกดดูเลยแล้วกันอันนี้มีการหัก UC 60 จากบัตรนะครับจริงๆมันใช้ 960 นะอ่ะผมซื้อไป จะได้เลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันปกติจะได้เลเวล25 นะถ้าเป็นเมื่อก่อนอันนี้มันเหลือแค่ โอ้ได้15เลเวลนะครับเมื่อก่อนมันมีเลเวล100มันก็เลยให้25อันนี้ให้15นะเหรียญตาโอ้มีตาระดับ Royal Pass ให้เห็นแบบนี้ด้วยนะครับโอเคทีนี้พอเราได้เลเวลมา15แล้วนะครับไปที่เพิ่มระดับเลยนะครับอันนี้มันจะมี2วิธีนะวิธีแรกก็คือเติมแบบเดิมเลยคือเนี่ยครับกดซื้อเนี่ย1ระดับ1 RP เท่ากับ100 UC นะครับ35เลเวลก็คือ 3,500 UC ซึ่งผมเนี่ยไม่แนะนำวิธีนี้เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้ UC คืนนะก็คือมาซื้อตรงนี้นะครับบนมุมซ้ายตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปกล่องกดเข้าไปนะครับมันจะเป็นกิจกรรมแพ็กกิจกรรม RP ซึ่งไอกิจกรรมนี้ก็คือเราจะใช้ UC 1000 UC ซื้อแต้ม RP ทีละ10แต้มแล้วถามว่าซื้อไปแล้วเราจะได้ RP คืนยังไงก็คือเราจะได้เลเวล RP ด้วยและเมื่อเราทำภารกิจเก็บแต้ม RP ครบ100แต้มนะครับเอ้ย 1,000 แต้มทุก 1,000 RP แต้มเนี่ยเราจะมาได้ UC คืนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันผมแนะนำให้ทำตรงนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ UC คืนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้ UC คืนก็ไปซื้อตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับเราซื้อเลยแล้วกัน1แพ็คมันก็จะได้เลเวลเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูก่อนแล้วกันมันก็จะได้10เลเวลนะครับเนี่ยมันจะได้แต้ม RP มา 1,000 แบบนี้มันก็จะเพิ่มไปแบบนี้เลยประมาณนี้เราก็ซื้อให้ครบนะครับพวกภารกิจแบบนี้นะครับเนี่ย ภารกิจแบบนี้เลยสัปดาห์ที่1 2 3เนี่ยทำไปเรื่อยๆเลยนะครับมันจะได้แต้มอยู่แล้วเห็นไหมอย่างสัปดาห์แรกเนี่ยมันก็จะมีแต้มเห็นไหมเนี่ย125แต้มนะครับเห็นไหมภารกิจ6แมตช์อะไรแบบนี้ภารกิจอันนี้ก็ได้75แต้มอันนี้ก็150แต้มอะไรแบบนี้เมื่อเก็บครบ 1,000 แต้ม เราก็จะมาแลกตรงนี้คืนได้นะครับก็จะได้ UC คืน 1,000 เท่ากับว่าเราจะไม่ได้เสีย UC เลยนะแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ต้องขยันทำภารกิจด้วยนะครับ เพราะว่าภารกิจมันก็จะเหลือแค่เดือนเดียวถูกไหมโอเค ผมจะซื้อต่อไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราได้เลเวล35แล้วซื้อไปอีก2แพ็ค มันซื้อได้สูงสุด5แพ็คนะครับ ก็ได้เต็มเลเวล50พอดี
Nope.
ทีนี้ผมจะลองซื้อ45ละ โอเค 45 ก็คือหมดไป 3,000 UC ตอนนี้ UC เราเหลือเท่าไหร่เนี่ย ผมเติมมา 5,000 UC นะ เดี๋ยวผมรับ UC เพิ่มจากตรงนี้หน่อยแล้วกัน Royal Pass ได้ชุดมานะครับ ป๊าบ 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 อุ้ยสกาสวยนะ นี่รีวิวไปในตัวเลยนะครับ สกาสวย
Oh my god.
ใช้ได้สกาสวยดีครับ ตอนนี้ผมใช้ไป 3,900 UC ผมเติมอีก 1,000 ก็จบ แบบนี้นะครับทุกคนเลเวล50เกินไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจคืนได้ ไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ โอเค รับให้หมด ตอนนี้ได้ชุดมาแล้ว Night Guardian อุ้ย เหมือนคล้ายๆชุดอีกาเหมือนกันนะ ได้หมวกมาด้วยนะครับ ของรางวัลก็น้อยลงนะ เพราะมันมีแค่ 50 เลเวลนะครับ ไม่ต้องห่วง การ์ดคะแนน RP เนี่ย ผมกดใช้ดิ กดใช้ไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไมเราไม่กดใช้การ์ดคะแนน RP ไม่เป็นไร อันนี้ภารกิจเรายังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จก็มารับตรงนี้ได้นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำภารกิจอะไร แค่นั้นเองนะครับ ก็สวยดีนะ ปืนนี้คล้ายๆ คล้ายๆ M16 อ่ะ คล้าย M16 มังกรอ่ะ โอเค ใส่ชุด RP level 50 แล้ว เราจะเรียกชุด RP level 100 ไม่ได้แล้วนะครับ มันปรับใหม่แล้วนะ เฮ้ย มันกลายเป็นอะไรใหม่ไม่รู้เนี่ย สัญลักษณ์เลข1คืออะไรไม่รู้นะ นี่ครับ ชุด RP level 50 ตอนนี้เราจะไม่เรียก RP level 100 แล้วนะ <laughs> มันกลายเป็นชุด RP level 50 อุ้ยเท่ อย่างเท่ คล้ายๆชุดอีกาป่ะทุกคน เนี่ย แอบเหมือนชุดอีกาเหมือนกันนะ มีปีกข้างๆเนี่ย ประมาณนั้นนะ ก็สวยดีนะครับ ใช้ได้อยู่ โอเค ผมจะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไปรีวิวชุดแล้วก็ปืนสกา แล้วดูเหมือน เอ๊ะ เดี๋ยวมันมีมอไซค์ด้วยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขอใส่มอไซค์ด้วยดีกว่า มีมอไซค์ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ มอไซค์ นี่ มอไซค์ โอ้โห กระหล่งโป้งว่ะ มอไซค์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เฉยๆนะ แต่ก็ โอเค ก็ของฟรีนะ <laughs> ไป อุ้ย สาวน้อยทุกคน ใส่ชุดแมว อุ้ย <laughs> ยิงแบบคอเคส ยิงแบบคอเคสได้เลย เดี๋ยวเจอกันในเกม ไอ้มนุษย์แมว อุ้ย ต้นซีซั่นมา ก็เอากันเลยเหรอ ได้เลยครับ เจ้ามนุษย์ ไม่คิดจะเก็บแรงกันหน่อยเหรอ ฮะ แล้วทางประตูอยู่ไหน อันนี้ไม่เคยเข้าเลย เฮ้ย มันตามแล้ว ช่วยด้วย ขอปืนก่อน ขอปืนหน่อย โอเค เฮ้ย มีลิฟต์มา มีคนขึ้นมา อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย
Wow.
เนี่ย ใครมันกดลิฟต์อะไรวะ <laughs> ไอ้แบบนี้ผมไม่เคยลง ไอ้เมืองเนี้ย คอนเทนเนอร์ อุ้ย ปืนใหม่2กระบอก โอ้ คนวิ่งเต็มเลยครับ มีคนวิ่งไล่ล่าเราอะเราซ้ำเพื่อนอุ้ย ตกใจก็อดซิลล่า อุ้ย เนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไรวะ ลูกซองยิงกันแล้วครับ ไม่ทำไมผมหลอนเสียงลิฟต์วะ แต่ลิฟต์มันกดเองปะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ลิฟต์มันกดเองหรืออะไรเนี่ยตกใจหมด ไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกเพื่อนนะเสียงลิฟต์มันหลอนนะทุกคน ลิฟต์มรณะครับมันกดเองลิฟต์ผีสิงด้วยลิฟต์ผีสิงลิฟต์มันกดเอง เอ้าเมื่อกี้เสียงใครอะ อุ้ย เหมือนคนกระโดดกบเมื่อกี้ใครขึ้นลิฟต์ มนุษย์ ใครขึ้นลิฟต์เมื่อกี้เอาไปไหนเอ้า <laughs> ลิฟต์มันขึ้นเองนี่หว่า วิวอยู่สินะ โอเคถือว่าเป็นจังหวะซิทคอมไป
Finish him!
<laughs> เราลอยเขากระโดดออกมาก่อนสองคนโอ้ my god VM4 ขอเลย ว่ากันว่าลิฟต์นี้เป็นลิฟต์มรณะที่มีอาถรรพ์ใครเข้าออกมักจะมีอันเป็นไป แบบนี้ไง เอาเอ้ย ม<laughs> นุษย์ เฮ้ยอุ้ยเกือบตาย ทำไมเจ้ามนุษย์ไม่เชื่อคุณรูจิตสัมผัสล่ะฮะ ผมคือคุณรูไงเจ้ามนุษย์ ขอหน่อยครับพี่ผมได้ก่อสร้างอุ้ยแม็กเทพเอ้ยไม่ใช่แม็กเทพมัน40นัดอันนี้แม็กโคตรเทพครับ50นัดครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะใส่ปืนใหม่นี่50นัดเลยนะครับ เอ้ยใส่ M4 ก็50นัด ถ้าเกิดว่าเป็นแม็ก40ก็จะกลายเป็น50นะครับไม่เคยกินไก่เลยใช้ปืนใหม่เนี่ยรถเทสลามีคนเก็บไปแล้วนะครับสังเกตดูได้แบบมันจะทึบเนี่ยรถเทสลามีคนเก็บไปแล้วครับเนี่ย ทึบ 2-3 อันแล้วเนี่ยเฮ้ยมีอันนึงนอกโซนที่ไม่ทึบ เนี่ยแต่สังเกตดูนะคือมีคนเก็บรถเทสลาไปแล้วนะครับอุ้ย เฮ้ยอุ้ยไทยยิงไทยเมื่อกี้มีอินโดเฮ้ยไออินโดคนเมื่อกี้ยิงรัวๆเลยว่ะ ไม่ได้แล้วเราต้องเตรียมจัดการเจ้ามนุษย์อินโดเฮ้ย เฮ้ยใครเอารถเทสลามาจอด เจ้าของรถไปไหน
Nope.
กับดักปะเนี่ย นี่มันเป็นกับดักปะอุ้ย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 เห็นแล้ว ยิงอุ้ยยิง M24 มาด้วยได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเจอ AW ของฉันมนุษย์ ไปไหนแล้วเนี่ยพอลงมาหายเลย
Nope.
นอนทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขานอนปั๊มยาหมอเบานี่มาเช็คอาการแล้วครับไหนขอดูหน่อยสิ ทำไมถึงไปนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียว เพื่อนเขาไปไหนเนี่ย เนี่ยมี2คันนะ เฮ้ยเจองูนอน หันมาทำไม <laughs> หันมาทำไมเพื่อน ก็อดซิลล่าจัดการมัน อันนี้คือน้องเหรอโอเคตายเลยครับ เอ้าแค่น้องอยู่นะ ก็อดซิลล่าไปจัดการมันไม่ใช่มาหันมาโจมตีกันเอง เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยทำไมมานอนกัน2คน เฮ้ยมันซุ่มปะวะ เออเฮ้ยมีคนขับรถเทสลา นายไปไหน นาย นาย <laughs> ทำไมนายไม่ขับรถเทสลา เอ้าคนนี่หว่าตอนแรกผมนึกว่ากล่องหรืออะไรผมเลยยิงเช็คเอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริง เอ้าเฮ้ยทำไมน็อก What เอ้ยทำไมน็อกไอคนเมื่อกี้ตายเลยครับแล้วทำไมนี่น็อกอะ เฮ้ยมันคนละตี้กันนี่หว่าอะไรวะเนี่ยงง คือคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ มีคนขโมยรถเทสลาแต่คุณตำรวจนอนอยู่เฉยๆแล้วคุณตำรวจก็ไม่จัดการเอ้ามีคนโดดร่มด้วยทุกคนดูมีสัญลักษณ์โดดร่มด้วย อะไรกันเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจัง เนี่ยมีคนโดดร่มมีคนโดดร่มไปตรงบ้าน ได้เลยครับพี่ชายเฮ้ยเลดโซนนี่หว่าเดี๋ยว ไม่เอาออกก่อนไปเก็บกระสุนก่อนเดี๋ยวเราเข้าโซนเลยดีกว่านะครับปล่อยไอ้คนเมื่อกี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยภาพค้างที่มาแล้ว โหภาพค้างเฉยขอโทษด้วยครับทุกคน แบบขอเคสไปแล้วจ้าเอานั่งผิดคันจ้า ล้อแตกด้วยใครมายิงเทสลาวะเนี่ย
A few moments later.
เดี๋ยวเราเล่นบนเขาดีกว่าผมไม่อยากเข้าไปในบ้านอ่ะผมกลัวโดนงูบ้านฉก ไอโดนงูภูเขาฉกไม่เท่าไหร่นะ ถ้าโดนงูบ้านนี่หัวร้อนเลยนะครับไม่ยิงกันนี่หว่าแล้วทำไมพอเรามาแล้วเนี่ยทำไมมันไม่มีเสียงอะ งงมากเลยนะพอผมมาแล้วเสียงหายเลยครับ เอา เฮ้ยยิงกันแล้วเอามันอยู่ในบ้านนั้นนี่หว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เราอยู่บนภูเขาเราไม่ได้ยินเสียงอุ้ย ใครโยนระเบิดวะใครโยนระเบิดเดี๋ยวเจอระเบิดไปเงียบจังอะอยู่ในบ้านแน่เลยอะ ยิงใครอะเพื่อน ยิงใครเพื่อนอุ้ยผมเห็นคน อุ้ย โดนเฉย อันนี้ฟุกจริง เนี่ยพอไม่ฟุกก็ยิงไม่โดนเนี่ยเป็นไง <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ระเบิดเราตดแรกตดของฉันแต่ตดที่สองไม่ใช่ตดของฉัน โหกลิ่นนี่ของใครเนี่ย มันใครโยนระเบิดมาก็ไม่รู้ครับแล้วก็เอาแท่งตายเสร็จผมเอ้ยโอ้ยชนเอาชิบหายแล้วเอ้ย มันติดอะไรเนี่ยพี่ป้า
A few moments later.
เหลือ4คนครับ ไม่แน่ใจว่าน่าจะคุณตี้นะเพราะว่ามันยังโยนระเบิดใส่กันอยู่เฮ้ยมีเสียงเท้าเดิน ไอ้บ้านข้างหน้าเราทุกคน <laughs> เราต้องคิดไว้เสมอนะครับถ้าเราได้ยินเสียงเท้าเขาอะเมื่อเราขยับตัวเขาก็ต้องได้ยินเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยคิดไว้เลยเดี๋ยวผมไปเก็บปืนดูนะเขาจะรู้ไหม เพราะว่าเราเอา AW มาไม่น่าจะได้ใช้แล้วล่ะ โอเค เราเอา M4 แล้วก็เอ้ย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 อะไรวะ อุ้ยเฮ้ยมันยิงประตูทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยมันน็อกกันแล้ว ยังไงวะเนี่ยทุกคนผมรอให้เขาซ้ำก่อนได้ไหม <laughs> รอเดี๋ยวให้เขายิงน็อกกันสักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยเราจะได้แบบชัวร์ๆว่าเหลือตี้เดียวอะไรอย่างเงี้ยอุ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 ้ยยิงกันแล้วอุ้ย เฮ้ยน็อกแล้วว่ะ เฮ้ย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 เอาไม่ใช่ตายเลยนี่ว่ะเฮ้ยเหลือ2คนแล้วต้องเอาแล้วครับจังหวะนี้ มันรู้แล้วล่ะมันรู้แล้วล่ะว่าเราอยู่นี่ไอ้มนุษย์โอ้โหกลางโลกกันด้วย ชิบหายแล้ว2-1เฮ้ยวงก็บีบว่ะเฮ้ย พี่บ้า50นัดพออยู่ครับ EM4 ด้วย ผมมันรู้อ่ะ เฮ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ว่าแล้ว เอ้า reload เย้ <laughs> กินไก่แล้วโอ้โหกินไก่ทันนี้แล้วใครที่ได้ดูคลิปผมอะล่าสุด2คลิปที่ผมเล่นไออีเวนต์เนี่ย1อัปเดต 1.5 เนี่ยผมยังไม่เคยกินไก่เลยนะครับได้แต่ที่2ที่อะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ my god ว้าวชุด RP 100เป็นไงครับเอ้ยชุด RP 50โอ้พากินไก่ครับ นี่ครับต้องเติมเลยครับชุด RP เลเวล50ครับ 5,000 UC เท่านั้นนะครับที่ไหนเติมที่ไหนดีกอซิล่าเติมที่ไหนดีบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นั่นเองนะครับผมลืม กดนิ้วให้หน่อย โอเคทุกคน เราก็ลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักนะครับของก็อดซิลล่ากับชุด RP ของเรา <laughs> ก็อดซิลล่ามันยืนมองแบบงงว่าไอ้นี่มันบ่นอะไรวะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับผม ก็อดซิลล่าพ่นไฟหน่อยดิ เอาเกาหน้าอกโชว์เฉย